ท่านผู้ชมครับ วันนี้มีทีมงานมาจาก สุราษฎร์ครับชุดของพี่เอ็มครับผม จะพาไปตกปลากันครับผมท่านผู้ชมครับ พร้อมกันไหมครับพี่ <laughs> พร้อมกันหรือยัง พบแล้ว ไม่รู้แล้ว ไม่รู้แล้วปลาไรพบแล้วแหละ ไม่ใช่เหรอพี่ อ่า ขึ้นมาเลยนะติ
โอ้
มันต้องอย่างนั้น
ยมองไหมพี่
มองไหมพี่
มองครับมอง
มองมองโอ้โห เวียงมาเลยพี่
โอ้
เก็บไปก่อน โอ้ลากแล้วทีนี้ลากแล้ว ทีนี้ลากทีนี้ลาก ทีนี้ลากแล้ว ครับครับครับ พี่ ไต่เลียงเลียงเลียงไอเลียงไทยดีระวังมันพาไปห้ารอบ ตาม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 
โอ้โหมองเดี๋ยวหาลูกให้
ลากแล้วลากแล้ว เอาออกห้างเอ็ดออกห้างเอ็ด
เอาเลยครับ
ลากแล้วครับท่านผู้ชมครับดอกนี้ต้องเครื่องตามครับผม ตั้งใจมากครับตอนนี้ใช้สมาธิสูงครับผม <coughs> สวยงามครับพี่สวยงาม โอ้ไม่เล็กพี่เอ้ยไม่เล็ก ไม่ต้องไม่ต้อง
หมดแล้วใต้เรือ
โอ้ยป่าเสียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปากยาน โอ้ย
โดน โดน โดนเลยจ้า
ตอนนี้
อืม
ไม่ธรรมดารอบนี้นี่
ได้ไหมพี่ระวังระวังเบ็ดเบ็ดตานั้น
ฮะ เหยื่อยี่ห้ออะไร ไม่บอก โอ้ย มันรุดเร็วไหมพี่เจรุดเร็วไหม
ปลาอะไรพี่ปลาอะไรครับ อ่าระวังมือนะพี่นะ ระวังเบ็ดระวังมือด้วย
หมดก็ผมเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บเดียวเลยพี่เจ
เป็นไง
ไม่ไม่ใจท่าไม่ใจท่าดอกนี้พี่เจ
อืม สวยสวยสวยพี่สวย
ท่า โอ้ผมบอกเลยปันทูนี่รถผมบอกผมว่าน่ะ เลยไปเลยมาเอ้า อย่าเล่นสมานได้แล้ว หืม ตัวทำทำให้อยู่ลำอยู่ก็ได้ตา ไม่ใช่
โดนอีกแล้วครับ ไม่ใหญ่อะพี่
ไม่ได้ครับ เจ๊ไฟไปเจ๊อยู่เพิ่งเจ๊
โอ้โห เก๋าเก๋าครับเก๋า เก๋าลิงเก๋าลิง
ไอ้ไอ้โดนตกหน้าดินก่อน
โอ้เรื่องโพรง เรื่องโพรงเรื่องโพรง ครับ
โอ้ปลาเขา
เก๋า
โอ้ปลาเขา
ตอนนี้ต้องตัวผู้ไหม
โอ้เดี๋ยวโดนจัดการโอ้
ให้น้องดอนลงดูก่อน